สวัสดีครับ เดินเอียงออนทัวร์ Yummy คลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่จ๊อดแฟร์รัชดาครับ สถานที่ก็เป็นสถานที่แหล่งช้อปปิ้งนะครับ ทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นของกินนะครับ ของแต่งตัวนะครับ ตัวจ๊อดแฟร์เองก็เปิดเมื่อ หนึ่ง พฤศจิกาที่ผ่านมาเองนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในนะครับว่าสถานที่แล้วมีโซนไหนน่าสนใจบ้าง เห็นบอกว่ามีทั้ง ของกินของใช้นะครับ แล้วก็ ของแต่งตัวเสื้อผ้าแฟชั่นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในวันนี้ที่ผมมาก็จะเป็น วันเสาร์ที่สองนะครับ ช่วงหัวค่ำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับ ช่วงนี้ก็คนเริ่มทยอยมาแล้วนะ ตัวจ๊อดแฟร์เองก็จะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับถึงประมาณตีหนึ่งครับ เห็นบอกว่ายิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะครับที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในครับว่ามีอะไรครับ ผมจะไปโซนแรกเนี่ยผมจะไป โซนอาหารก่อนนะครับ ไปดูโซนอาหารของที่นี่ก่อนนะ คนเยอะจริงๆครับ ที่นี่มาง่ายครับถนนรัชดาเพราะตัวจ๊อดแฟร์เองก็จะอยู่ติดกับบิ๊กซีรัชดาเลย ย่านๆนี้ก็จะมีห้างดังหลายห้างเลย สถานที่สวยดีนะครับผมว่าเขาแต่งสถานที่ได้แนววินเทจดีครับ สำหรับขาช็อปนะครับ สายแฟชั่นครับ สายวินเทจนะมีร้านรองเท้ามีร้านเสื้อนะครับ เยอะจริงๆครับ รูปแบบของร้านนี่จัดแต่งได้สวยมากนะครับ น่ามาเดินถ่ายรูปครับ ที่ผมพามาเดินจุดที่ ที่เป็นโซนอาหารกันนะครับ โซนอาหารก็จะเป็น จะเป็นร้านแบบสตรีทฟู้ดนะครับ แล้วโซนกลางๆก็จะมีอ่ามีโต๊ะนั่งให้นะมีเก้าอี้มีโต๊ะนั่งให้ก็สามารถที่จะ ซื้ออาหารแล้วก็ไปนั่งทานได้นะครับ โอ้ร้านนี้เป็น ร้านเป็นขนมนะครับเป็นไส้ทุเรียนลาวานะครับ <laughs> เดี๋ยวดูมีหลายร้านเลยร้านเท่ๆเก๋ๆมีหลายร้านเลย ร้านนี้เป็นร้านไข่ปลาหมึกฮะ เป็น เป็นปลาหมึกนะเป็นปลาหมึกย่างนะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านโรตีนะ ร้านโรตีก็มี อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบทานง่ายนะจะเป็นเหมือนอาหารตามสั่งนะเป็นหมูกรอบนะครับ ขออนุญาตนะครับ เนี่ยก็จะเป็นร้าน แนวหมูกรอบนะกะเพราหมูกรอบอะไรเงี้ย น่าทานมากครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีนะครับสวัสดีครับ ร้านก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ทั้งสองข้างทางเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นจะประเภทแบบว่าน้ำปั่นไอศครีมนะครับ
ก่อนได้นะคะ
มีร้านเยอะเลย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น มีร้านแนวน้ำปั่นแล้วแนวไอศครีมก็มีครับ ปลาหมึกช็อตก็มีครับ หมึกช็อตนะร้านนี้ ร้านนี้เป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ จัดร้านสวยดีครับเท่ดี
โตเกียวไหมคะสั่งได้ค่ะ
ขนมโตเกียวก็มีนะครับ
ค่ะ
ร้านนี้ก็จะเป็น ร้านแบบเป็นแนวแนวอาหารทะเลนะครับ ซีฟู้ด มันจะมีเป็นปลาหมึกนะครับ
ไข่นกกระทาไข่หมึกทอดย่างละร้อน
ไข่หมึกทอดกุ้งเผาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหปลาหมึกไม้ใหญ่มาก เราเดินกันต่อนะครับ โอ้ร้านนี้เด็กๆเยอะมากครับ ก็จะเป็น ผลไม้นะครับ เหมือนจะ เป็นผลไม้ชุบนะ
ได้นะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ถังหูลูก
ทางหูลู่มันจะเป็นแบบเหมือนผลไม้อ่า เคลือบเคลือบน้ำตาลนะอ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ชื่อถังหูลู่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ชื่อแปลกมาก ไม้ละหกสิบบาทเด็กๆชอบนะครับ เด็กๆเพียบเลย <laughs> เด็กๆมารุมกันเลยร้านนี้ อืมเอามีตั้งแต่ไม้เท่าไหร่นะ
ไม้ละร้อยกับหกสิบ
ไม้ละร้อยกับหกสิบบาทชื่อถังหูลู่นะพี่นะ อ่าชื่อแปลกมาก
เอาไม้
ถังหูลู่นะ จากที่เราเดินโซน ร้านอาหารมานะครับผมอันนี้ผมก็เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะครับ เดินดูไปด้วยกันนะครับ ผมชอบความดีไซน์ของสถานที่นะครับสวยมากครับ ก็จะเป็นร้านนั่งทานนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านกรุงเทพนะครับ เหมือนกับตัวร้านของกรุงเทพนี่ก็ที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะฮะก็ก็จะมีอยู่นะครับ มีสาขาอยู่ ก็มีหลายที่นะครับ ก็จะเป็น เป็นอาหารทะเลซีฟู้ดนะครับ แนวแนวอาหารทะเลซีฟู้ดแล้วก็มีพวกต้มเล้งอะไรอย่างเงี้ย เป็นร้านใหญ่นะร้านนี้ อืม ก็จะมีทั้ง ขออนุญาตนะครับ นี่ก็จะมีทั้งซีฟู้ดทะเลนะครับ พี่ขออนุญาตนะอืม อืม นี่ครับชื่อร้านกรุงเทพนะ มีกุ้งเลยนะครับกุ้งมังกรนะครับตัวใหญ่มากเลย ทำใหม่ๆกันเลยฮะ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับพี่
นาวาลิฟครับผม
อ๋อลาลาวาลิฟ ฮะ น่าทานมาก ซีฟู้ดทะเลก็มีนะครับ เราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะ เดินเป็นโซนๆไปนะครับเป็นร้านๆไป ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็ เป็นขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวานะครับอืม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเปียทุเรียนลาวาค่ะ
อืม ไม่แน่ใจว่ามีสาขาที่อ่า
พระรามเก้า
อ๋อพระรามเก้านะเหมือนผมเคยไป
ใช่ค่ะกับแดนเนรมิตค่ะ
เหมือนเคยไปถ่ายอยู่แต่อันนี้เป็นทุเรียนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเปียทุเรียน
อ่า แต่ว่าแต่ไปถ่ายมานานมากแล้ว เป็นไส้ทุเรียนครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ จุดนี้ก็จะเป็นโซนแรกๆเนี่ยจะเป็นอ่า โซนของกินก็ซะเยอะนะครับ เดี๋ยวเห็นว่าทางอีกอีกฝั่งหนึ่งน่าจะด้านทิศใต้ครับ ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าก็จะเยอะเหมือนกัน ผมชอบอ่าตึกมากนะครับแต่งแบบแนววินเทจสวยครับ ถ้าใครแบบว่าสายถ่ายรูปนะมามาได้เลยฮะ ร้านนี้ก็จะเป็นมีร้านสร้อยร้าน เครื่องเครื่องประดับก็มีนะ วันนี้ก็จะเป็น ที่แอดมาเนี่ยเป็นวันเสาร์ที่สองนะฮะ ใครเคยมาที่จ๊อดแฟร์รัชดาแล้วอ่า มีร้านไหนแนะนำสามารถที่จะพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ว่าเออเคยมาชิมอาหารร้านไหนหรือเสื้อผ้าร้านไหนครับสวยๆนะครับแนะนำกันมาได้นะฮะ อันนี้เป็นทะเลครกนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ ก็จะเป็น คล้ายๆหนมครกนะครับ แต่มันเป็นเขาเรียกว่าทะเลครกใช่ไหมครับ ก็จะมีแบบปลาหมึกมีหอยมีกุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้อนๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าจะบอกว่าคล้ายๆหอยทอดได้ไหมฮะ <laughs> ตัวนี้ ก็มีแบบมีส่วนผสมของแป้งอ่ะ น่าทานมาก
หนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ ใส่เสื้อ
อืม
มาเชื่อ
แม่ค้าพูดเหมือนภาษาจีนได้ด้วยนะ <laughs> คนต่างชาติก็มาเที่ยวที่กรุงเทพเยอะนะครับ คนจีนเนี่ยครับ ชอบมามาเดินซื้อของซื้ออาหารกันนะ บ้านเราก็สถานที่ท่องเที่ยวไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรกๆที่เปิดตลาดนะผมว่า คนเยอะมากเลยครับ คนหนาแน่นครับ ยิ่งยิ่งดึกยิ่งเยอะนะครับ เห็นพี่เขาบอกมานะครับ ยิ่งดึกยิ่งคนคนมาช้อปปิ้งมาซื้อของกันเยอะ เราเดินกันไปดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามีโซนไหนมีอะไรบ้างครับ แอดก็ใหม่เหมือนกันเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดินไปดูด้วยกันครับ เข้าตลาดไปดูเหมือนกัน คนแน่นเลยนะ <laughs> แนะนำให้เดินดูหลายๆซอยนะครับถ้ามาที่นี่นะครับ จะ มีมีของมีน่าทานอยู่หลายๆร้านอยู่เหมือนกันนะครับ ของแปลกๆอยู่มีมีเยอะครับ ของหลากหลายอะ แล้วก็สถานที่ ของ ร้านแล้วเดินสบายครับ ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหาร ของบ้านเรานะ เป็น ขึ้นชื่อข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเงี้ย นี่กุ้งเต้นก็มีฮะ ร้านแบบ เดินเป็นล็อกๆไปฮะ อ่า เหมือนจะมีโซนที่แบบเป็นนั่งทานแล้วก็มีโซนทั้งแบบว่าสามารถที่จะซื้อ อ่าเดินไปกินได้นะครับ อ่าตัวตลาดเองก็จะมีโซนที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นโซนแบบนั่งเล่นนะครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะรองรับอ่านักท่องเที่ยวนะ บางร้านก็จะสามารถที่จะนั่งทานได้ในร้านเลย ผมดูจากร้านอาหารนี่เป็นเป็นร้านดังๆขึ้นชื่อหลายร้านเลยนะครับที่มาที่ อ่าตลาดจ๊อดแฟร์รัชดา ผมก็เดินเป็นล็อกๆไปนะ เดินสับเป็นล็อกๆไปก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูไปด้วยกันครับ ร้านนี้เป็น ร้านผลไม้นะครับ มีทั้งมะม่วงปั่นสับปะรดปั่นนะครับ หรือจะเป็นทุเรียนก็มีครับ หน้านี้ก็ต้องบอกว่าทุเรียนก็ยังยังพอมีอยู่นะ หรือจะเป็นเหมือนอันนี้ร้านนี้เหมือนเป็นสเต็กนะ
ต่อได้นะคะไว้ก่อน
อืม อืม ก็ย่างกันที่ร้านได้เลย อาจจะเป็นร้านแนวยำหรือแนวส้มตำก็มีนะครับ เซงซิมอีนะครับ เป็นร้านขนมหวานนะ ชื่อเชงซิมอีอ่ะ สายขนมหวานก็มี มีหลายสาขานะครับผมผมเคยเจอมีมีร้านหลายสาขามาก เข้าทุกซอยเลยครับ โอ้ร้านนี้เป็นร้านแนวผลไม้ปั่นนะครับ ผลไม้สดก็มีครับ ลองกองมีเงาะมีมังคุดก็มีมะม่วงก็มีนะครับ ร้านแนวส้มตำก็มีนะครับร้านยำนะ ร้านนี้ชื่อว่า ยำแซ่บลิ้นนะครับ ทำกันหลังร้านเลย มีมีทั้งเมนูส้มตำแล้วก็ยำนะ เป็นยำหอยแครงอะไรเงี้ย ส้มตำทะเลครับ บางที่เรียกเกาเหลานะเป็น มันเป็นแนวแบบว่าเป็นแนวแบบ ส้มตำแนวทะเลนะเป็นยำนะเกาเหลา เหลาทะเล สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็มีมีกุ้งเต้นก็มีใช่ไหมฮะ <laughs> อันนี้เป็นปลาหมึกช็อตใช่ไหม เป็นปลาหมึกช็อตก็มีนะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะปลาหมึกช็อต เราเดินกันต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ มาม่าไหม
สวัสดีครับ โอ้ ร้านนั่งทานก็มีนะตรงนี้ เดินไปล็อกๆเลยฮะ เหมือนจะแบ่งเป็นโซนๆครับก็คือของกินก็จะประมาณครึ่งตลาดนะที่ผมดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนนึงซึ่งจะเป็นอ่าเสื้อผ้าแฟชั่นของแต่งตัวนะครับ เดินกันไปดูเรื่อยๆนะครับตามล็อกต่างๆนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ อ่าของตลาดจ๊อดแฟร์รัชดานะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับก็ เดินสบายๆครับ
คุณสอยกุ้งเต้นไหมครับลูกก่อนได้นะครับ
สวัสดีครับ <laughs> นี่เป็นร้านกุ้งเต้นนะครับ
กุ้งเต้นครับหมึกช็อตก็มีนะครับ
<laughs> หมึกช็อตก็มีนะครับ
ใช่ครับหมึกเป็นๆเลย
หมึกเป็นๆเลย เดินกันไปเรื่อยๆครับ เอ่อ ในส่วนของร้านเองก็จะมีโซนอ่าท่านใดแบบมาเป็นหมู่คณะครับก็มีร้านแบบว่านั่งทาน อ่ามีมีหลายร้านอยู่เหมือนกันนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำรถไฟนะครับ บ่อปลาซีฟู้ดถ้าเป็นร้านนะครับหรือจะเป็นร้านกรุงเทพนะครับ มีหลายร้านเลย ด้านหลังนี่จะถ้าใครแบบว่ามาเป็นหมู่คณะนะครับ มากันเยอะๆก็สามารถที่จะมามานั่งทานกันได้นะครับ ร้านเยอะอยู่ฮะ รองรับนักท่องเที่ยวทั้งอาหารบ้านเรานี่ ต้องบอกว่าเยอะอยู่แล้วครับ วัตถุดิบดีๆนะนั่น อืม นี้เรา พาดูโซนนะร้านที่เป็นแบบว่านั่งสามารถที่จะไปนั่งทานได้ด้านในในร้านได้นะครับ โซนนี้ก็จะไปอยู่ด้านหลังนะครับ ของตลาดจ๊อดแฟร์นะ มีหลายร้านอยู่เหมือนกัน
ชิง过来，我特别要谢了吗？
ในส่วนของรัชดานี่ผมว่ามาง่ายนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีรัชดาเลย แล้วก็สามารถที่จะลงรถไฟฟ้า MRT นะครับ อ่า น่าจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมนะครับอ่าออกประตูสี่ก็เดินมาที่จอร์จจ๊อดแฟร์รัชดาได้เลย ร้านนวดก็มีนะครับ นี่ร้านนวดก็มี ใครเดินไม่เมื่อยก็ มานวดได้ครับ ที่ผมให้ดูด้านหลังนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูโซนของที่เป็นเสื้อผ้าอีกทีนะครับจากจุดนี้ไปนะว่า โซนเสื้อผ้ามีมีร้านอะไรบ้าง จากที่เราดูโซนของอาหารนะครับ เรามาดูโซนเสื้อผ้ากันบ้างนะครับ อันนี้เหมือนร้านสปาเลยครับ กลิ่นจะหอมมากครับยืนหน้าร้าน ดีครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่นนะครับ สวัสดีครับมีหลายสไตล์นะ ร้านเครื่องหอมร้านสปานี่มีเยอะ
มันเป็นผ้าพ่อนึกว่าถุงกระดาษ
ร้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะ อันนี้จะเป็นร้านรองเท้านะครับ จำล็อกไว้นะมีมีชื่อล็อกอยู่ครับ เผื่อท่านใด สนใจร้านนะ ก็จำชื่อล็อกได้เลย ร้านนี้ก็จะเป็นร้านกระเป๋าเหมือนกันครับ ร้านนี้เหมือนเป็นแบบว่า เป็นร้านของฝากครับ เป็นของฝากบ้านเรานะครับ ไทยๆหน่อย พวกกระเป๋าช้างอะไรอย่างเงี้ย เครื่องห้อย กำไลข้อมืออะไรครับ อย่างชาวต่างชาติเนี่ยเวลามาบ้านเราเนี่ยเขาชอบจะซื้อของแบบแนวๆนี้ไปนะเป็นของฝากไปไปบ้านเขา บ้านเราแบบทำสวยครับเป็นงานวิจิตรศิลป์นะทั้งกระเป๋าทั้งกำไลข้อมือครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมาซื้อกันเยอะ
ตอนเย็น
ร้านรองเท้าก็มีนะครับ
Hello, sir.
Uh, coffee and rosemary syrup.
นี่เป็นร้านแว่นตานะครับร้านนี้ เสื้อผ้าสวยๆหลายร้านเหมือนกันครับ มีสาวๆมานี่ ซื้อช้อปปิ้งกันไม่หวั่นไม่ไหวครับ ร้านสติ๊กเกอร์ของฝากนะครับ อันนี้ผมก็เดินกันไปเรื่อยๆครับ เดินดูไปด้วยกันครับ แอดก็ใหม่ครับ <laughs> เพิ่งแต่เคยขับรถอ่าผ่านมาที่ถนนรัชดานี่ก็ก็แอบเห็นอยู่นะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ก็ตอนนั้นก็เพิ่งสร้างนะฮะ พอมาได้เห็นของจริงก็ทำทำสวยดีครับพื้นที่จัดโซนจัดอะไรได้น่านั่งครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวแล้วครับ ลองมาเดินเที่ยวกันได้ครับที่จ๊อดแฟร์รัชดานะครับ มีพื้นที่มีโซนมี อ่าสถานที่นั่งเล่นนะครับ ครบเลยครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเดินดูกันต่อครับโซนเสื้อผ้านะครับ เดินไปด้วยกันครับ แอดก็ เพิ่งมาเที่ยวที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ เวลานี้สวยครับ เสื้อผ้าเครื่องประดับมีครบเลยร้านนี้ เสื้อผ้าแฟชั่น เคสมือถือก็มีนะครับ ติดฟิล์ม มือถืออะไรมือถือครับมีอยู่ฮะ แต่เสื้อสวยๆกันเลย ราคาก็ ร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะครับราคาไม่แรงครับ ร้อยสองร้อยครับ ร้านถุงเท้านะครับ ถุงเท้าสวยเดียว เท่ๆเลย โซนเสื้อผ้านี่ก็จัดได้สวยดีครับ เดินง่ายครับ โซนเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับ
เอาใจลูกพี่กางเกงเอาใจน้อง
นี่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะ เสื้อผ้าผู้หญิงกระเป๋าแฟชั่นนะครับ กางเกงยีน มีครบเลยนะครับ
ไปนู้นมาเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อที่เมื่อวานส่งไว้ ที่นี่ราคาเดิมไหมราคาเดิมครับ
โอ้ร้านตัดผมก็มีฮะ ร้านตัดผมน่าจะเป็นร้านตัดผมชายครับเป็นแนววินเทจ นี่ร้านโมเดลรถฮะ เป็นพวงกุญแจเป็นโมเดลครับ
เป็นยังไงอ่ะ ฟ้าลงมาก่อน
โซนระหว่างอันนี้ก็จะเป็นโซนกลางๆระหว่างโซนที่แบบเป็นนั่งนั่งทานเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็อันนี้ก็แยกเป็นโซนแบบชัดเจนนะครับ เดินง่ายครับ ทั้งโซนโซนเสื้อผ้าแล้วก็โซนอาหารนะ ก็แยกโซนไว้เดินง่ายมากครับ โอ้ร้านรองเท้าก็มีครับ วันนี้ก็จะเป็น คืนวันเสาร์นะครับ ยิ่งดึกครับยิ่งคนยิ่งเยอะครับ ที่แอดเดินมานี่ คนเริ่มทยอยมา เดินกันไปดูด้วยกันนะร้าน นี่อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าของใช้ของแต่งตัวนะครับก็จะเป็นเป็นโซนเป็นโซนไป ตลาดนี่สะอาดดีนะครับเดินง่ายครับ แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก โซนเสื้อผ้า ของกินนะครับของแต่งตัว พื้นที่ด้านหน้าของจ๊อดแฟร์รัชดาก็จะเป็นโซนของรถโบราณรถคลาสสิกครับ ก็จะมีเก้าอี้สนามนะให้นั่งนะครับ ช่วงนี้ประมาณสักทุ่มสองทุ่มนี่อากาศดีมากนะครับ น่านั่งเล่นมากเป็นอากาศที่แบบสดชื่นมากครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม คลิปของเดินเอียงออนทัวร์ Yummy ด้วยครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับร้านไหนเด็ดร้าน ไหนอร่อยครับหรือเสื้อผ้าร้านไหนแนะนำก็ที่จ๊อดแฟร์รัชดาก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์กันได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตลาดที่ สายช้อปปิ้งนะครับสายเดินชิลนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับจ๊อดแฟร์รัชดาครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ Yummy นะครับ เราก็จะมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆอย่างนี้มาให้กันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ